คือสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยเขาจัดกิจกรรมราชดำเนินเสวนาในหัวข้อที่ว่าเลือกสวกติกาใหม่ใครได้ใครเสียค่ะโดยการจัดกิจกรรมราชดำเนินเสวนาในครั้งนี้หัวข้อก็คือเลือกสวกติกาใหม่ใครได้ใครเสียในครั้งนี้นะคะสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยจัดขึ้นโดยมีนายปริญญาเทวานฤมิตกุลคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นายรัชพงษ์แจ่มจิระชัยกุลเจ้าหน้าที่ไอลอค่ะรวมไปถึงคุณเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภาประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาเป็นวิทยากรค่ะ มาเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในประเด็นต่างๆทั้งเรื่องการเมืองเศรษฐกิจและสังคมนะคะเพราะว่าสวที่แต่งตั้งชุดพิเศษ250 คนเนี่ยจะหมดวาระการ 10 พฤษภาคมนี้แล้วก็ต้องมีการเลือกชุดใหม่เข้ามาค่ะโดยจะเป็น200 คนที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ต่อในฐานะสภาสูงตามบทหลักภายใต้รัฐธรรมนูญปี 2560 มีวาระดำรงตำแหน่งคราวละ 5 ปีโดยวิธีการคัดเลือกแบบใหม่ในการเลือกกันเองก็คือคัดจากผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์อาชีพลักษณะหรือประโยชน์ร่วมกัน ดังนั้นนะคะสวชุดนี้เนี่ยจึงไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนก็ถือว่าเป็นวิธีการเลือกสวแบบใหม่แล้วก็มีกติกาใหม่ๆเกิดขึ้นมานะคะคุณเสรีสุวรรณภานนท์เนี่ยซึ่งเป็นสวนะแล้วก็ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาก็ได้พูดถึงกรณีการเตรียมเลือกสวชุดใหม่นี้บอกว่ามาจากระบบของรัฐธรรมนูญสิ่งสำคัญคือต้องทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์สุจริตรักษาผลประโยชน์ของบ้านเมืองให้ประชาชนอย่างจริงจังโดยที่มีความเป็นตัวของตัวเองอย่าถูกครอบงำจากผลประโยชน์หรือถูกครอบงำจากกลุ่มคนไม่ว่าฝ่ายใดจนทำให้เกิดความไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมนะคะ ทางฝากฝั่งของนักวิชาการค่ะนายปริญญาเทวานฤมิตกุลอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ได้กล่าวถึงกระบวนการคัดเลือกสวชุดใหม่ บอกว่าครั้งนี้เนี่ยซับซ้อนที่สุดเลยค่ะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะบรรลุเป้าหมายว่าจะได้ผู้แทนปวงชนอย่างแท้จริงหรือไม่ก็ด้วยความซับซ้อนนี่แหละค่ะตั้งแต่ตัวระบบพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญคณะกรรมการการเลือกตั้งก็มีการออกกฎระเบียบที่ห้ามแนะนำตัวก็น่าจะยิ่งเป็นการสร้างปัญหาค่ะ
รู้ไหมจะมีการเลือกสวกันแล้ว
รู้ครับ
รู้ไหมเขาเลือกกันแบบไหน
คือต้องมาจากระดับอำเภอนะครับ แล้วก็มาเลือกตั้งที่จังหวัด แล้วก็เข้ามาที่ส่วนกลางคือกรุงเทพนะครับ
แล้วรู้ไหมคะสวมีหน้าที่อะไร
คือต้องดูเกี่ยวกับกฎหมายใช่ไหมครับ พวกรัฐธรรมนูญอะไรเนี่ยเป็นหลัก
สวในฝันเป็นยังไงบ้างคะ
นิสัยนี่ก็ไม่เป็นไรถ้ามาจากการเลือกตั้งคือกลุ่มคนส่วนมากยอมรับได้ในการเลือกตั้งเราก็ต้องยอมรับในการเลือกตั้งนะครับ